อะแฮมอะแฮมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่บ้านโคกร้อนแท้จากการที่พวกเราได้ทำการเปลี่ยนระบบการใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนมาเป็นระบบโซลาร์เซลล์ตามที่ทางกกพได้แนะนำมานั้นทำให้ทุกครัวเรือนต่างก็ยิ้มกันแก้มปริค่าไฟลดลงจากโครงการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ภาคประชาชนประเภทบ้านอยู่อาศัยที่ทางกกพได้ประกาศเชิญชวนมาทุกวันนี้ทางกกพได้นำเอาเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาแนะนำและช่วยพัฒนาหมู่บ้านของเราให้อยู่ดีมีสุขและสะดวกสบายมากขึ้น
ไม่เอา บอกแล้วว่าไม่เอา
โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่เอาเว้ย
มีแต่สิ่งดีๆให้ มันไม่เอามีแต่ประโยชน์ นี้ต้องฝากมือดีจากพระนครหน่อยละช่วยด้วยนะ เฮ้ย
เฮ้ย บอกไม่รู้กี่ครั้งแล้ว มาตื้อกันอยู่ได้เว้ยไอ้โซล่าทรงโซล่าเซลล์บ้าบออะไรเนี่ย ข้าใช้ไม่เป็นหรอก ไล่ขนาดนี้ยังจะกล้าเข้ามาอีก
แรงเหลือขนาดนี้ไม่ป่วยแล้วมั้งตา
เฮ้ยไอ้วิวหลานสาวไอ้เอ้ยคิดถึงคิดถึงคิดถึง
ตา ตา จะอยู่ท่านี่อีกนานไหมเนี่ยเมื่อยแล้วเนี่ย ฮึ ไม่คิดถึงหลานมั่งเลยหรือไงคนอุตส่าห์มาหานิ่งเก่งเก๊กเก่งจังนะตา
พูดเยอะอย่างเงี้ย จะอยู่กี่วัน
ก็อยู่จนกว่าจะเบื่อตานั่นแหละ ถ้าอยากให้อยู่นานๆก็อย่าดื้ออย่าทำให้เบื่อนะตา ตา
อะไรของเองวะไอ้วิว
แบตโทรศัพท์มันหมดอ่ะ มีที่ชาร์จไหมอ่ะ
นู่น
โอ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย มันไม่มีอะไรที่ง่ายกว่านี้แล้วจริงๆเหรอตา
อะไรของเองวะไอ้วิว
ไม่ อืม มันเหนื่อยอ่ะ
แล้วปฏิบัติการโน้มน้าวตาวิทย์จอมดื้อก็เริ่มขึ้น ข้อดีต่างๆของการติดตั้งโซลาร์เซลล์ถูกยกมามากมายไม่ว่าจะเป็นได้ใช้พลังงานบริสุทธิ์ช่วยลดมลภาวะของโลก อันนี้ไม่น่า work เพราะตาวิทย์ก็ไม่ได้รักโลกได้ใช้พลังงานฟรีจากแสงอาทิตย์ที่มีเพียบในหมู่บ้านของเราเอออันนี้อาจจะได้หมู่บ้านโคกร้อนแท้ร้อนตับแลบตลอดปี ประหยัดค่าใช้จ่ายอันนี้น่าจะเหมาะกับตาวิทย์สายกี้ตื่นแบบนี้แถมยังขายไฟคืนให้ทางกกพได้อีกด้วยเอออันนี้ก็น่าจะเข้าทางตาวิทย์ก็น่าจะ love อยู่นะหลานสาวพยายามโน้มน้าวขนาดนี้เชื่อเถอะตาแก่จอมดื้อก็ต้องมีใจอ่อนกันบ้างละนะ
เมื่อไหร่แกจะกลับไปทำงาน
ก็จนกว่าตาจะยอมติดโซลาร์เซลล์เหมือนบ้านคนอื่นเขาอะ
อย่ามายุ่งกับชีวิตข้าเลย ปล่อยให้ข้าอยู่กับชีวิตของข้าแบบเนี้ย
แบบนี้ของตา คือแบบที่ไม่เปิดรับอะไรเลยเหรอ เทคโนโลยีไม่เอาการพัฒนาไม่เอา ความสะดวกสบายก็ไม่เอา ทำไมอะตา เทคโนโลยีมันทำให้ชีวิตมันสบายขึ้นนะทำไมไม่ยอมรับอะไรให้ชีวิตมันง่ายขึ้นบ้างอะตา
ก็ไม่ได้มาดูแลกันอยู่แล้วนี่ ตอนนี้จะมาสนใจทำไม
ทำไมตาพูดแบบนี้อะ ทำไมหนูจะไม่ดูแลตา ทำไมจะไม่เป็นห่วงตา หนูอยากโทรหาตาทุกวัน นี่เป็นห่วงที่ต้องโทรถามจากป้าข้างบ้าน เพราะอะไร เพราะตาไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีไฟฟ้า แล้วนี่ตาเป็นอะไรไปใครจะรู้อ่ะ ทำไมอ่ะตา ตาเลิกขวางโลกเลิกทำให้เป็นห่วงสักทีได้ไหมอ่ะ
เองไปใช้ชีวิตของเองเถอะ ปล่อยให้ข้าตายไปเงียบๆของข้าเองเถอะ
ได้ ถ้าตาอยากอยู่แบบนี้ อยากตายไปคนเดียวจริงๆอ่ะ งั้นตาอยากทำอะไรตาทำเลยวิวไม่ยุ่งแล้ว
เฮ้ยทั้งทั้งที่รักกันเป็นห่วงกันแต่ก็ตั้งทิฐิใส่กันเนี่ยนะอยากให้หลานง้ออยากให้หลานดูแลแต่ก็ทำเป็นว่าอยู่คนเดียวได้ตวิทนะตวิทงานเข้าแล้วทีนี้จะง้อหลานสาวยังไงล่ะ
แล้วแกจะเอาไงล่ะไอ้วิว
ปล่อยแกไปก่อน ต้องดัดนิสัยความดื้อแกซะมั่ง
พูดงี้ไม่ห่วงแกเลยไง
เป็นห่วงดิพี่ หนูว่าอยากให้ที่บ้านมีไฟฟ้าใช้ จะได้ติดกล้องไว้คอยดูแก เป็นห่วงแกก็แค่เปิดดู คิดถึงก็วิดีโอคอลหาได้ ไม่ใช่เอะอะคิดถึงก็คอยรบกวนบ้านพี่ตลอดเลยอะ เกรงใจนะรู้ป่ะบางทีอะ เงินแกก็มีเยอะนะพี่จะขี้ตื่นไปทำไมก็ไม่รู้ หนูว่าอยากให้แกมีชีวิตที่มันง่ายขึ้นสะดวกขึ้นไม่ต้องคอยเป็นห่วงแกเกินไปแกจะอยู่กับหนูไปนานๆไงพี่
เราเคยบอกกับแกไหมล่ะ ฟอร์มจัดทั้งคู่อะ
ตอนนี้อยากให้ทุกคนในหมู่บ้านคอยระวังอย่ากลับมืดค่ำกันนักเพราะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกว่ามีโจรกำลังดักปล้นอยู่ช่วงนี้กำลังเร่งไล่ล่าตามจับอยู่ขอให้ทุกคนระวังตัวรักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยจากเสียงตามสาย
หมู่บ้านเขามีไฟใช้ทั้งหมู่บ้าน มีบ้านตาวิทย์นี่แหละต้องส่องไฟเข้าบ้านเฮ้ยดีจริงๆเลยไอ้วิวสู้ชีวิตแต่ชีวิตมันสู้กลับเฮ้ย โอ้งามไส้แล้วไงไอ้วิว
ไอ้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 วิวไอ้วิวไอ้วิวหยุดนี่ข้าเองโอ้ยผู้ใหญ่
อ้าวผู้ใหญ่โอ้โหแล้วมาไม่สู้ไม่เสียงดีไม่โดนหนูกระโดดถีบเอาเนี่ย
เองแน่ใจนะว่ายังไม่ได้ถีบอ่ะโอ้โห
อุ้ย เออเออขอโทษค่ะพ่อผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่อะแหละมาทำไมดื่นดื่น
ข้าก็มาออกลาดตระเวนนะดิก็ตอนนี้นะมันมีโจรมาดักปล้นคนในหมู่บ้านอ่ะ เฮ้ยเขาประกาศเมื่อเช้าเองไม่ได้ยินเหรอ
เฮ้
โอ้ย เฮ้ยวิววิววิว นู่นนู่นนู่น เขาว่าบ้านเองน่าจะแปลกๆว่ะเฮ้ย
ตา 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 ตาขึ้นมาตา
เจ็บเท้า
โอ้ยตา ตาเป็นอะไรไหม ตาหนูขอโทษ ตาหนูขอโทษ เห็นไหมหนูกลัวตาเป็นอะไรแบบนี้แล้วไม่มีใครช่วยตา ตาไม่เป็นไรใช่ไหม หนูกลัวแทบแย่
อ่าเข้าใจกันสักทีนะตาหลานจบแบบ happy ending มันก็ต้องตามสูตรใช่ไหม วิวกลับไปทำงานในเมืองใหญ่ตาแก่จอมดื้อก็ยอมที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์เหมือนบ้านอื่นๆเขายอมรับเทคโนโลยีแล้วก็ปรับใช้ตามยุคสมัยถึงแม้ว่าจะยังงงๆเก้ๆกังๆอยู่บ้างแต่เดี๋ยวก็ปรับตัวได้เองแหละถ้าแค่ยอมรับและเปิดใจเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวความสุขความเจริญความสะดวกสบายก็ตามมาเองเนอะตาวิทย์